พามาชมไมค์ USB บันทึกเสียงระดับ Ultra เอช ดี ใช้งานง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพวกเราสองคนครับวันนี้พบกันในช่วง sounddd
รีวิวครับ
และวันนี้ AKG นะครับได้เปิดตัวนะครับไมค์รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาในรหัสที่ชื่อว่า
ARA ครับผม
สำหรับเจ้า AKG ARA นะครับผมก็เป็นไมค์บันทึกเสียงนะครับรูปแบบ USB นะครับ
อืม
แบบ Condenser Microphone
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย AKG ได้เปิดตัว AKG Lela
เรล่า
นะครับผมต้องบอกว่ารูปร่างละไม้คล้ายคลึงกันกับรุ่นพี่ของเขานะ
ครับผม ครับ
ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับคุณภาพเสียงที่ออกมาทำได้น่าประทับใจทีเดียวครับจะทำได้ดีเหมือนรุ่นพี่ไหมดีกว่ารุ่นพี่หรือเปล่า
ครับผม
นะครับไปดูกันครับส่วนของไมโครโฟนเนี่ยถูกออกแบบมามีขนาดไม่ใหญ่นะครับผมรูปร่างพกพาสะดวกไมโครโฟนในส่วนของด้านบนนะครับเป็นตะแกรงรอบด้านเพื่อรับเสียงครับส่วนบนสุดครับผมเป็นแผ่นทึบสกรีนโลโก้ของ
นี่ใหญ่มาก อืม
AKG ครับจุดนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ AKG ให้ความใส่ใจนะครับในจุด
ครับผม
เล็กๆน้อยๆในเรื่องของมุมหรือองศาในการรับเสียงของไมโครโฟนครับ
อะฮะ ครับ
เพราะว่าด้านในของเจ้า AKG ARA เนี่ยจะประกอบไปด้วยแคปซูลไมโครโฟนจำนวนสองแคปซูลครับ
อืม อ๋อ สองแคปซูลนะครับ
ที่ถูกวางไว้ด้านหน้าและด้านหลัง
ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นทิศทางการรับเสียงของเจ้า ARA เนี่ยจะอยู่โดยรอบตะแกรงนั่นเองในตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมีปุ่มปรับอยู่สองปุ่มปุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับ
อ๋อ
pattern ของไมโครโฟนซึ่ง AKG ARA เนี่ยจะมี
อ๋อตรงนี้
pattern การรับเสียงอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งครับเรียกว่าแบบ
ครับ
front ครับผม
แบบ front นะครับ
นะเป็นรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid พูดง่ายๆก็คือใช่ครับรับเสียงแบบด้านหน้าโดยตรงครับ
แบบด้านหน้า ครับผม
โดยตัดเสียงจากทิศทางอื่นๆนะครับเหมาะสมกับการใช้งานก็เป็นพวกพอดแคสต์นะครับผมไลฟ์สด stream เกมหรือการประชุมออนไลน์นะครับผม
อืม
แบบที่สองครับรูปแบบการรับเสียงแบบ front and back ครับเป็นรูปแบบ pattern ไมค์แบบ omnidirectional นะครับก็คือรับเสียงทั้งด้านหน้าและด้านหลังเท่าๆกันนะครับเหมาะกับการใช้งานการสัมภาษณ์
อ๋อ อือฮึ นั่งฝั่งนี้กับนั่งฝั่งนี้
ใช่ครับผมหรือการบันทึกเสียงเครื่องดนตรีนะฮะสองสามชิ้นพร้อมๆกัน
อืม อ๋อ ครับผม
หรือเป็นการเก็บ ambient บรรยากาศ
อืมก็
ในบริเวณนั้นๆ
ครับผม
ปุ่มที่สองครับเป็นปุ่มควบคุมระดับเสียงของหูฟังสำหรับการมอนิเตอร์เสียงนั่นเองและยังมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ
อืม อ๋อ อยู่ตรงนี้
ถูกต้องนะครับผมแสดงสถานะการ mute หรือการหยุดเสียงชั่วคราววิธีการง่ายๆก็คือกดที่ปุ่มปรับระดับเสียงไมค์นั่นแหละครับผมและพอกดอีกครั้งเพื่อยกเลิกหรือปลด mute นั่นเองครับ
อืม
สำหรับด้านล่างนะครับผมของไมโครโฟนเนี่ยจะมีช่อง USB แบบ Type C นะครับเอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับหรือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็ยังสามารถนะครับเชื่อมต่อเข้ากับสายแปลงอะแดปเตอร์นะแบบ
มี ใช่ครับผม ครับผม ผม
โอที
อืม
จี นะฮะที่ใช้กับ Android หรืออะแดปเตอร์ของ
อะฮะ อ๋อ
Apple แบบ Lightning นะฮะ
ครับผม
ซึ่งทำให้เราเนี่ยใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้
อืม
และก็ยังเป็นระบบ plug and play ที่ทำให้เราใช้งานโดยที่ไม่ต้องลง driver ใดๆ
ก็เพียงแค่ใช้สายนะครับ
ถูกต้องนะครับผม และข้างๆช่อง ยู เอส บี นะครับก็จะเป็นช่องหูฟังแบบสเตอริโอขนาด
อืม อ๋อ
สามจุดห้า มิลครับผม
ครับผม
เอาไว้ต่อหูฟังสำหรับงานมอนิเตอร์เสียงนั่นเองครับขาตั้งฮะสุดท้ายก็มีมาให้ในชุดนะแล้วก็สามารถถอดขา
เออ
stand ตรงนี้นะ
อือฮึ
เอาไปใส่ขาแบบไมค์บูมได้ขา boom arm ก็ได้นะครับนะครับผม
แสดงว่าก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูสเปคนะฮะของเจ้า ARA กันบ้างนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับงานสตรีมมิ่งไลฟ์สดระดับ Professional Grade นะครับ
อืม
ซึ่งให้ความละเอียดเนี่ยสูงสุดนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ครับ
ครับผม
อืม และให้ค่า เอส พี แอล สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี ฮะ ทำให้คุณสามารถบันทึกเสียงนะฮะ เครื่องดนตรีดังๆได้นะฮะ
ครับผม
เช่นนะฮะ การเล่นดนตรีสด พวกกระเดื่องกลอง
ครับผม
พวก snare อะไรพวกนี้นะฮะ ก็สามารถบันทึกได้นะครับ
อืม โดยที่เสียงไม่แตก
ถูกต้องครับผม
ครับผม
นะฮะ เหมาะที่จะนำไปใช้งานนะ เพื่ออัปเกรดคุณภาพเสียง สามารถใช้งานที่หลากหลายนะ ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนได้นะครับ นอกจากนี้นะฮะ การตอบสนองความถี่ก็จะกว้างมากๆครับ
ครับผม
ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ครับผม และรองรับนะฮะ การใช้งานกับโปรแกรมทำเพลงครับ Ableton Live สิบ ครับ
เห็นว่าในกล่องเองเนี่ยก็มี license ของ Ableton Live ติดมาให้ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็กรอก key license เข้าไป
ครับ
ก็มีมาให้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับต่อไปเราจะทดสอบกับเจ้า AKG Ara ครับว่า
ครับ
คุณภาพเสียงออกมาเป็นอย่างไร
รับชมพร้อมๆกันครับ
หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงของเจ้า AKG ARA ตัวนี้ครับเป็นที่ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับและแน่นอนนะครับหลังจากที่ทดสอบกันแล้วนะครับผมพร้อมทีมงานนะครับได้ให้บทวิเคราะห์ความคิดเห็นดังนี้ครับสำหรับตัวไมโครโฟนนะครับมีขนาดเล็กที่พกพาได้สะดวกเหมาะกับการนำไปใช้งานครับในสถานที่นอกสถานที่พกพาไปได้อย่างอิสระครับตัวไมโครโฟนเนี่ยใช้พอร์ต
ผม ครับ
ยู เอส บี Type C ซึ่งเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบมาตรฐานซึ่งหาสายเคเบิลได้ทั่วไป
ครับผม ใช่ครับ
นะหาไม่ยากนะครับผม มาพร้อมระบบ plug and play ซึ่งใช้งานได้ทันที
อืม อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องลง driver
AKG ARA เนี่ยก็จะมี pattern การรับเสียงเนี่ยสอง pattern
รับด้านหน้ากับรับโดยรอบ
ด้านหน้าแล้วก็รับรอบนะฮะ
ครับผมก็มีข้อสังเกตนะอยู่จุดหนึ่งไม่มีปุ่มปรับ
ครับ
gain มาให้
ถูกต้องครับผม
ทีนี้นะครับข้อสรุปนะครับว่าเจ้า AKG ARA เนี่ยเหมาะกับใครนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบสตูดิโอทั่วไปหรือ home studio เล็กๆอย่างนี้นะครับผมการทำพอดคาสต์นะครับการไลฟ์สดต่างๆการเรียนการสอนแบบออนไลน์
อ๋อ อืม อือฮึ
รวมไปถึงการประชุมแบบออนไลน์ด้วยครับให้ใช้งานตัวนี้เป็นไมโครโฟนแล้วก็หาหูฟังเนี่ยมาใช้มอนิเตอร์เสียงหรือฟังเสียงของคู่สนทนาก็จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวและเจ้า
อืม
AKG ARA ตัวนี้เนี่ยก็เป็นไมค์ที่เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการยกคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นในราคาที่ประหยัดครับ
ครับผม
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีราคาที่ย่อมเยาวกว่า
อืม
รุ่นพี่อย่างเจ้า AKG Lela นั่นเองและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้า
ครับ
AKG ARA ตัวนี้ครับผมหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถนะครับติดต่อสอบถามผ่านทีมงานขายของเราผ่านทุกช่องทางได้เช่นเคยครับ
ครับ
หรือในเบื้องต้นนะครับเข้าไปรับชมเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ของเราครับครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ